ดูหน้าคนอายุเจ็ดสิบห้าเด็กกว่าอีก
โอ้
ดูคนอายุห้าสิบเก้าอันนี้ดูหน้าหน่อยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
เพราะฉะนั้นต้องทำให้สวย เราไม่ได้ให้สามีดูแต่ตัวเราดูให้มัน good looking ออกไปข้างนอกมันดูดีอ่ะถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ว่าอู้จะทำให้สามีดูไม่ใช่ เราทำตัวเราเองดูแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้โหดูแบบ
ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยนะพี่
เออไม่ต้องเสียค่าโฆษณาอันนี้เรื่องจริงนะ
โอ้โหโฆษณาให้หมอเสร็จเลย
ให้ใจหมอเตะเลยจบไหมล่ะอันนี้เรื่องจริงนะแนะนำให้ทำ
พี่ไม่เก็บค่าตัวบ้างเหรอเอาค่าหน้าคืน
ไม่คิดไม่คิดอ่ะ การกุศลหมอชอบทำบุญ อันนี้ทำไปเถอะค่ะแล้วคือมันไม่เจ็บ เนี่ยไม่มีบวมไม่อะไรนี่ยังไม่ตัดไหมไม่เจ็บเลยไม่เจ็บจริงๆฉันน่ะขี้กลัวจะตายฉันยังบอกกับจะฉันทำมาสามหนแล้วนะไม่ใช่หนเดียว
ไม่เจ็บเลยเหรอ กลัว เหรอ
ทำมาสามครั้งแล้วนี่ครั้งสุดท้าย
ยังไม่ได้ทำ
เขาทำระบบ facelift มาสองที
เออ
อื
สุดท้ายต้องมาจบ
ทำแล้ว
ม
ที่ระบบ facelock มันคนละระบบ
ใช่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 
facelift ตอนนั้นต้องนอนใช่ไหม
นอนนอนนอน
นอนนอนโรงพยาบาลนอน I love you
น้องคนที่ไหนจังหวัดไหน
เพชรบุรีค่ะ
อ๋อแม่ฉันเพชรบุรีบ้านแหลมแม่ฉันเป็นนางงามเพชรบุรีเนี่ย
ฮะนี่บ้านแหลม
เนี่ยบ้านแหลมละถ้าบอกชื่อตายไม่อยากบอกชื่อบอกชื่อต้องรู้จัก
ใครอะ
แม่นางงามเก่า
แม่ฉันเป็นนางงามเก่า
ดูคนอายุห้าสิบเก้าอันนี้ดูหน้าหน่อยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีดูหน้าห้าสิบเก้าหน่อย
ไม่ ทำเถอะน้องน้องพูดตรงๆถ้าถ้าหนูมีตังค์นะทำแล้วไม่เดือดร้อนหนูทำไปเถอะ
ดูหน่อยดูหน่อย นี่นะสามคน สามคนอายุห้าสิบเก้า
เพราะมัน เพราะว่าเพราะว่าเราพูดตรงๆนะถ้าถ้าถ้าเรามีตังค์เราไม่เดือดร้อนเราทำไปเท่านั้นเงินไป
ค่ะ
มาถ่ายคนอายุ
เที่ยวเดี๋ยวก็มา
นี่
เจ็ดสิบสาม
ดูหน้าคนอายุเจ็ดสิบห้าเด็กกว่าอีก
แล้วแข็งแรงด้วยพี่เขาแข็งแรงเออ
แข็งแรงด้วย อือหือ
เอาหน้าคนบ้านแหลมด้วยกัน
สุดยอด
เนาะ
นี่ต้องคุณหมอต้องจับโป๊จับหนัง
เราจะสวยไปด้วยกันใช่ไหมเราจะ
อย่าไปทำตาเลยทำก็ทำไปหมดไปเลยดีกว่าอืม
อืม
นี่ไม่ได้ทำตาให้แกนะเนี่ย
พี่ทำมาแล้วสวยสวยอืม
ไม่ได้ทำตาเลยทำแต่หน้าอย่างเดียวประหยัดตังค์ให้หมดเลยนี่ดูนี่นี่นี่
เพราะมันเก็บหมดเลยพอมันทำมันก็เก็บหมด
เก็บหมดเลยแล้วมันไม่เจ็บ
ใช่
อันนี้หมอทำเองใช่ไหมคะ
ไม่อะไร
หมอเขาจะไปดูให้ค่ะเขาจะขีด
ผมจะวางให้หมด
เป็นทีมแพทย์หมด
วางเขาจะวางแม็ปให้หมด
เขาเรียกวาง pattern แบบ อันนี้จะได้ได้ราคาที่ไม่สูง
ไม่สูงถ้าหมอเขาจะราคาสูงเราติด
ราคาเป็น
ceiling เหมือนตลาดหุ้นตอนเนี้ย
อืม
ราคาทอง gold price up up สูงนะถ้า
โอ้โอ
ถ้าหมอเนี่ยนะแต่โอเคถ้าคนอื่นก็ down a little bit right กับ beautiful สวยเข้าใจไหมเออ
เออพี่นี่พูดดีนะว่าผมนี่เป็นหุ้นราคาสูงเนาะ
โอ้
พี่นี่ยอดเลย
ติด ceiling
ceiling เลย